สวัสดีครับ ผมครูเป้งนะครับ และนี่คือ ด็อกเตอร์ ชัว Channel ครับ คลิปในวันนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีในการติดตั้ง Microsoft SQL Server โดยในคลิปนี้อาจารย์จะสาธิตการติดตั้ง Microsoft SQL Server ในเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า และก็การติดตั้งตัวจัดการเซิร์ฟเวอร์ในโหมด ยู ไอ ก็คือ SQL Server Management Studio นะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไง จะมีวิธีการ setting ค่าอะไรยังไง เข้าไปดูกันครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะแปะลิงก์ในการดาวน์โหลดไฟล์ SQL Server Express Edition ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ทุกคนกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะนะครับ คุณก็จะเข้ามาที่ Google Drive ของผมนะครับ จากนั้นดาวน์โหลดตามขั้นตอนได้เลยครับกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดต่อไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ก็จะได้ไฟล์มานะครับ จากนั้นเปิดเข้าไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับเพื่อไปยังไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยนะ ในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้ามันโชว์หน้าจอแบบนี้ตอบใช่ครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น SQL Server สองพันสิบเก้า Express Edition นะนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เลือกไปที่ Download Media ครับ จากนั้นให้เลือกไปที่ Express Advanced นะครับ ซึ่งขนาดไฟล์จะมีขนาด เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เมกนะ แล้วก็ Browse เลือกที่อยู่ของไฟล์ใหม่นะครับ ผมจะเก็บไฟล์ไว้ที่ Drive D นะครับ โดยผมจะสร้างโฟลเดอร์เก็บไว้แล้วกันนะ โฟลเดอร์ชื่อว่า SQL สองพันสิบเก้า นะครับ หรือว่า SQL สองพันสิบเก้า นะครับ จากนั้นเลือกที่โฟลเดอร์ที่สร้างมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ตอบตกลงครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยครับ ขั้นตอนในการดาวน์โหลดไฟล์นะ กินเวลาพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าไฟล์เขามีขนาดใหญ่ หลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วก็กดไปที่ปุ่ม Open Folder นะครับ เราก็จะเจอไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะ ส่วนตัว SQL Server สองพันสิบเก้า Express Edition ปิดลงไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นแล้วนะ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดเปิดครับหน้าจอนี้ก็ตอบใช่ครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ปุ่มโอเคเพื่อแตกไฟล์ไว้ที่นี่นะครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่เราสร้างมาที่ Drive D นะครับ สังเกตว่าตัวติดตั้งมันจะรันขึ้นมาเองนะ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อแรกก็คือ New SQL Server Standalone Installation นะครับ เลือกที่หัวข้อนี้นะ พอถึงหน้าจอนี้นะครับ ให้ checkbox ไปที่ I accept แล้วก็กด next จากนั้นนะครับ checkbox แล้วก็กด next ตอนนี้นะสังเกตดูว่า Firewall จะมี warning นะครับ ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ไม่มีปัญหาในการติดตั้งนะ กด next ไปได้เลยนะครับ พอถึงหน้าจอนี้นะครับนะ ให้เรา check box ออกตามผมเลยนะ นี่นะครับ อันแรกนะ แล้วก็นี่นะครับ สองอันนี้นะ ส่วนอื่นคงไว้ตามเดิมนะ ตามผมเลยนะครับ หลังจากนั้นกด next ครับ พอถึงหน้าจอนี้นะครับ สังเกตดูว่า Instance ของผมจะมีแล้วนะ ตัว เอส คิว แอล Express นะครับ ดังนั้นนะครับผมจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ชื่อว่า เอส คิว แอล Express สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ นี่นะ ส่วนของ Instance ไอ ดี ก็เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็กด next ครับ หลังจากนั้นนะครับ ในหน้าจอนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ กด next ไปได้เลยครับ แล้วก็หน้าจอนี้ก็เช่นกันนะครับ สามารถ setting ภายหลังได้นะ ในส่วนนี้นะครับ กด next ไปได้เลยนะ ขั้นตอนการติดตั้งกินเวลาพักใหญ่เลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เช็คดูด้วยนะ Success หมดหรือยังนะครับอ่า หลังจากนั้นกด close ออกไปได้เลยนะครับ จบในขั้นตอนการติดตั้งตัว Microsoft SQL Server สองพันสิบเก้า ครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดตัวจัดการในโหมด ยู ไอ นะฮะ ชื่อของเขาก็คือ SQL Server Management Studio นะครับ พิมพ์ ssms วรรคดาวน์โหลดนะ แล้วค้นหาดูครับ จะเจอลิงก์นี้นะครับ สังเกตดูนะตัวนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชัน SQL Server ของเรานะครับ ผมใช้เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า นะ ผมก็เลือกไปที่ สองพันสิบเก้า นะครับ สังเกตดูว่าตัว SQL Server Management Studio ของผมนะครับ จะเป็นเวอร์ชันสิบเก้า นะ เห็นไหมนะครับ นี่ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ในขั้นตอนการติดตั้งนะฮะ ตัว SQL Server Management Studio เนี่ย ง่ายมากนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนขั้นตอนการติดตั้ง SQL Server นะครับ คลิกติดตั้งนะครับนะ ตอบ yes ตอบใช่นะฮะ กด install กด next next ไปได้เลยนะครับ จบง่ายๆนะเบราว์เซอร์ปิดทิ้งไปได้เลยนะนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ หน้าจอมันง่ายๆ ไม่ต้องเซตอะไรมากนะครับ กด install ครับ อ่า ตอบใช่ครับ หลังจากนั้นครับ รอสักครู่หนึ่งนะ พักใหญ่เลยแหละนะครับ นี่นะ ติดตั้ง นะ นี่เสร็จแล้วนะครับ Setup complete นะฮะ installation successfully เห็นไหมนะครับ ขึ้นข้อความอย่างนี้นะครับ แสดงว่าติดตั้งเสร็จแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ จากนั้นกด close ครับ สังเกตดูชื่อโปรแกรมนะครับ ไปที่ Start Menu นะฮะเปิดทดลองใช้ดูนะครับ นี่ไง เห็นไหม SQL Server Management Studio นะเวอร์ชันสิบเก้า นะครับ คลิกไปเห็นไหมอ่านะครับ นี่คือโหมดจัดการเซิร์ฟเวอร์ในโหมด ยู ไอ นะครับนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Server Name นะที่เรามีการสร้างขึ้นมาใหม่ในส่วนของ Instance ไอ ดี นะครับ เห็นไหมครับ SQL Server Express สองศูนย์หนึ่งเก้า เห็นไหมนะครับเราก็จะมีตัว SQL Server Express ธรรมดา ให้เลือกไปที่ SQL Server Express สองศูนย์หนึ่งเก้า แล้วกดไปที่ปุ่ม Connect ครับ จะสังเกตเห็นว่าสามารถ Connect Server ได้ปกตินะครับ และนี่คือขั้นตอนการติดตั้งทั้งหมดครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามเพิ่มเติมนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ แน่นอนครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ด็อกเตอร์ชัวร์ Channel ครับ ขอบคุณครับ